ท่านก็ต้องตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจละเลยได้อย่างไรให้มีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวัตถุหลักฐานที่สำคัญได้อย่างไรและถ้าเรื่องนี้ไม่มีอยู่ในบันทึกการสอบสวนก็ถือว่าเป็นการละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อีกถูกไหมถ้ามีถูกไหมอันนี้คือท่านประกอบอินเกตนะรับทราบนะครับนำดินไปทิ้งจริงก็ต้องมีการดำเนินคดีเรื่องการทำลายวัตถุหลักฐานและก็ต้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปล่อยปละละเลยให้มีการเข้าไปข้องเกี่ยวกับวัตถุหลักฐานสำคัญด้วยและอย่างไรก็ตามก็ต้องคำนวณทางวิศวกรรมได้ว่าทิ้งไปกี่คันรถแล้วคำนวณกลับมาเป็นน้ำหนักของดินได้ด้วยและสามารถพิสูจน์ทางวิศวกรรมได้ว่าบรรทุกเกินหรือไม่ถูกไม่ถูกครับดังนั้นท่านต้องเก็บให้ครบทุกประเด็นนะถ้าละเลยหลบเลี่ยงไม่มีประเด็นเหล่านี้ในการสืบสวนสอบสวนท่านประกอบอินเกตวันนี้ถือว่าท่านทราบแล้วนะถ้าไม่มีหรือท่านไม่รายงานหรือท่านรายงานแล้วผู้บังคับบัญชาไม่ใส่ใจในเรื่องนี้ก็ท่านกับผู้บังคับบัญชาท่านเนี่ยก็ต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ผู้กำกับเสียชีวิตหนึ่งท่านเพื่อร่วมอาชีพท่านนั่นแหละแล้วก็มีสารวัตรก็เสียชีวิตอีกหนึ่งนายเนาะเพื่อร่วมอาชีพท่านเหมือนกันเนาะผมก็หวังว่าท่านจะสอบต่อนะว่าดาวเขียวนั้นส่งเงินถึงใครบ้าง